ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะเราจะเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียน 5.10 การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 2 หลัก โดยการตั้งคูณวงเล็บ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานครูแอนได้สอนไปแล้ว วันนี้ครูแอนจะมาสอน ค่ะก็จะเป็นเรื่องต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็คือคุณครูจะพาทำหน้า 280 นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 280 ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ แสดงวิธีหาผลคูณค่ะ จะมีจำนวน 4 ข้อใช่ไหมคะควรจะมาทำให้ดูนะคะ นักเรียนดูแล้วก็ค่อยไปทำแบบฝึกหัดก็ได้ค่ะ แสดงวิธีหาผลคูณค่ะ ข้อ 1 5คูณ18 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 2 23คูณ4เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 3 9คูณ76 เท่ากับเท่าไหร่ และข้อ 4 58คูณ8เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูค่ะ ข้อ 1 ค่ะ5คูณ18 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ วิธีทำก็คือเราต้องเอาอะไรขึ้นก่อนคะครูบอกแล้วตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขมากใช่ไหมคะ ตั้งคูณก่อนก็คือ 18คูณ5ค่ะ จากนั้นเราก็เอา 5 ขึ้นไปคูณตัวข้างบนใช่ไหมคะ คือคูณที่หลักหน่วยก่อน คือ5คูณ8 5คูณ8ได้เท่าไหร่คะ8 8 5 40 หรือ5คูณ8ได้เท่ากับ 40 ก็จะใส่อะไรคะ ใส่0ทด4ใช่ไหมคะ จากนั้นก็เอา 5 ขึ้นไปคูณหลัก10 5คูณ1ได้ 5 บวกตัวทดอีก 4 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 9 ค่ะตอบของเราก็คืออะไรคะ คือ 90 ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 23คูณ4เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำก็เอาตัวเลขตั้งข้างบนก็คืออะไรคะ คือ 23คูณด้วย 4 4 ก็ใส่หลักหน่วยให้ตรงกันใช่ไหมคะ จากนั้นเอา 4 ขึ้นไปคูณ 3 4 3 เท่าไหร่คะ 12 ใส่ 2 ทด 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ4คูณ2ค่ะ 4 2 เป็น 8 บวกตัวทดอีก 1 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ค่ะตอบก็คือ 92 ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ9คูณ76 ค่ะ เอา 76 ตั้งคูณด้วย 9 ใช่ไหมคะ 9 6 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 9 6 54 ใส่ 4 ทด 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 9 7 ค่ะ 9 7 63 63 บวกอีก 5 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 68 ค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยตอบก็คือ 684 ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ58คูณ8ค่ะ เอา 58 ตั้งคูณด้วย 8 ใช่ไหมคะ8 8 เท่าไหร่คะ8 8 64 ใส่ 4 ทด 6 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ8 5เท่าไหร่คะ8 5 40ใช่ไหมคะบวกอีก6เป็น46ค่ะต่ออบตอบก็คือ464ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้ก็คือการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณต้องคูณในหลักหน่วยก่อนแล้วคูณในหลัก10ถ้าผลคูณในหลักใดครบ10หรือมากกว่า10ให้ทดจำนวนที่ครบ10ไปหลักถัดไปทางซ้ายมือก็ทำแบบที่คนพาทำนะคะก็คือคูณกันแล้วก็ทดไปที่ตัวข้างหน้าหรือตัวซ้ายมือเรื่อยๆใช่ไหมคะสำหรับงานวันนี้ค่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า178ถึงหน้า180ค่ะไม่ยากเลยนะคะนักเรียนถ้านักเรียนสนใจที่คุณครูสอนนะคะแล้วก็รบกวนให้ท่านผู้ปกครองช่วยแนะนำบุตรหลานของท่านอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ